อยากมีผัว
ผัวนั่นก็อยากได้อยู่เด้ โสดมาก็หลายปีว่าสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้น เอาผู้เฒ่าก็สิเหม็นคาว เอาผู้บ่าวก็สิซี้ดุ บัดทีนี้ก็สิอยู่ผู้เดียวหีเขี้ยวไปเรื่อยๆจั่งซี้ดีบ่น้อบัดทีนี้ เอ้า ซอยคิดแหน่
5 สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเศร้าซึมลึก 1. นอนเยอะ 2. คิดว่าไม่มีใครรัก 3. กินเยอะ 4. โกรธง่าย 5. ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่คบเพื่อน เปลี่ยนค่ะ หันกลับมารักตัวเอง การรักตัวเองคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดของคนเรา แล้วสิ่งดีๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเรา ฉันไม่ได้หมายถึงความฟุ้งเฟ้อหรือความเย่อหยิ่ง มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความกลัว การเคารพและพึงพอใจในตัวเอง นั่นแหละที่น่าทึ่ง เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ และคนดีๆ เข้ามาในตัวคุณ ลองดูผู้หญิงคนนี้สิคะ หน้าตาก็สุดแสนจะธรรมดา แต่งตัวก็เงื้อนงันออกแนวป้าๆซะด้วยซ้ำ แต่พอเธอปรับเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ เธอก็ดูน่าดึงดูดมีเสน่ห์ขึ้นมาทีเดียวค่ะ และอย่างน้อยเธอก็มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น อยากมีความรักสายมูก็ต้องมาค่ะ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะช่วยดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะสัตว์เลี้ยงรักเจ้าของเสมอ เรียกว่าใช้ความรักดึงดูดความรักนี้คือกฎของจักรวาล ทำครบทั้ง 3 อย่างแล้วก็ Leave the door open เลยค่ะ ให้ความรักเดินสวยๆเข้ามาในชีวิตคุณ